แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว วันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเงื่อนไขและก็หลักเกณฑ์นะคะ การรับเงินประกันราคาข้าวปี 3 สำหรับปีการผลิต 2564/65 รวมไปถึงโครงการคู่ขนานค่ะ ที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง และโครงการคู่ขนานที่เป็นในส่วนของค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพข้าว นั่นก็คือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจำกัดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนหรือไม่เกิน 20,000 บาท ด้วยวงเงินที่ทางรัฐบาลเคาะอยู่ที่ 54,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งในส่วนของโครงการนี้รอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ติดตามโครงการประกันรายได้ รวมไปถึงราคาที่ประกันไว้ข้าวทั้ง 5 ชนิดนะคะจำนวนครัวเรือนละเท่าไหร่ และถ้าหากคิดออกมาเป็นกิโลกรัมต่อไร่จะได้รับคนละเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านพี่น้องเกษตรกรทุกคน รวมไปถึงพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะก็แน่นอนค่ะในส่วนของนบข.วันที่ 23 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ได้มีการอนุมัติในส่วนของโครงการทั้งโครงการประกันรายได้ พร้อมกับโครงการคู่ขนานนะคะ ทั้ง 5 โครงการด้วยงบประมาณรวมกว่า 1.52 แสนล้านบาทค่ะด้วยปีการผลิต 2564/65 ทำให้พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตอนนี้ดีใจกันทั่วประเทศเลยนะคะ แต่เงินยังไม่ได้นะ เพราะว่าต้องเหลืออีกหลายๆขั้นตอนที่จะนำเข้าครม.ค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมไปถึงกระทรวงการคลังนะคะสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ไปดูรายละเอียดของเรื่องเงินที่จะจ่ายนะคะ งบประมาณที่จะจ่ายพร้อมกับรายละเอียดทะเบียนเกษตรกรความชัดเจน การนำส่งของธกส.อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ชัดเจนแล้วนำเสนอเข้าที่ครม.ในลำดับต่อไปค่ะ แต่วันนี้เรามาตามในเรื่องของราคาปริมาณโครงการประกันรายได้ รวมไปถึงครัวเรือนไม่เกินกี่ตันนะคะ ถึงจะได้รับเงินในส่วนของการชดเชยครั้งนี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 โดยกำหนดแนวทางการดำเนินโครงการเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมา เป้าหมายก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมมะลิ ประทุมธานี ข้าวเปลือกเหนียว แล้วก็ในพื้นที่ที่ปลูกข้าวทั่วประเทศเลยที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวนทั้งหมดกว่า 4.6 ล้านครัวเรือนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องอยากทราบปริมาณ อยากทราบราคาว่าจะได้เงินเท่าไหร่ต่อไร่ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ เพราะว่าจะอ้างอิงจากแนวคิดเดิมของปีที่ผ่านมานะคะ ราคาความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือน 40 ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวค่ะ เรามาดูชนิดข้าวแรกนะคะก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันรายได้เขาจะประกันอยู่ที่ 15,000 บาท ครัวเรือนไม่เกิน 14 ตัน ซึ่งถ้าหากคิดเป็นต่อผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ ก็จะตกกิโลกรัมละ 359 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ราคาที่ทางรัฐบาลประกันไว้อยู่ที่ 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน 16 ตันนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากนำมาคิดในส่วนของผลผลิตเฉลี่ยกิโลกรัมต่อไร่ก็จะอยู่ที่ 465 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของข้าวเปลือกเจ้านะคะ ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยทางรัฐบาลประกันไว้อยู่ที่ 10,000 บาทต่อตันนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ครัวเรือนไม่เกิน 30 ตัน ซึ่งตัวเนี้ยถ้าหากผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ก็กิโลกรัมละ 613 บาทกิโลกรัมต่อไร่นะคะ คุณผู้ชมคิดเฉลี่ยออกมาแบบนี้ และในส่วนของข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันไว้นะคะอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนไม่เกิน 25 ไร่ ถ้าหากผลผลิตเฉลี่ยกิโลกรัมต่อไร่ก็จะอยู่ที่ 685 บาทกิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของข้าวเปลือกเหนียว ข้าวเปลือกเหนียวคุณผู้ชมนะคะ ฟังให้ดี ราคาประกันรายได้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันค่ะ ซึ่งครัวเรือนไม่เกิน 16 ตันนะคะ ถ้าหากคิดเป็นกิโลกรัมต่อไร่ก็คืออยู่ที่ 393 บาท ซึ่งงวดนี้นะคะ ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทั้งหมด 33 งวดนะ ครั้งที่ผ่านมาของปีที่แล้ว 30 งวด แต่ว่าปีนี้เพิ่มเป็น 33 งวดนะคะคุณผู้ชม ทีนี้มาดูในส่วนของเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับการชดเชยต้องทำแบบนี้นะคะ มันเป็นเงื่อนไขเลยนะคะคุณผู้ชม เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนในส่วนของการรับเงินชดเชยครั้งนี้กับกรมส่งเสริมการเกษตร หลังจากที่ท่านปลูกนะคะ วันที่ 15-60 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 2564 แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นะคะ เริ่มจากวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ งวดแรกนะคะ จะมีการจ่ายวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ซึ่งหมายความว่าในส่วนของนบข.นะคะ โดยทางกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็จะนำเข้าครม.ในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะจ่ายงวดแรกนะคะ ประมาณวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งที่ผ่านมานะคะ งวดแรกน่าจะจ่ายในส่วนของเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะ แต่ทีนี้ในส่วนของปีนี้จะจ่ายเร็วหรือจ่ายช้าก็ต้องรอแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่แน่ๆก็คืออนุมัติมาแล้วล่ะค่ะว่าจะมีการจ่ายชดเชยอย่างนี้ ซึ่งในส่วนของ งวดนะคะ ทั้งหมดในโครงการประกันรายได้สำหรับปีการผลิต 2564/65 ก็จะมีทั้งหมด 33 งวด ซึ่งงวดสุดท้ายก็จะไปจ่ายกันในวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยทางธนาคารธกส.เนี่ยค่ะจะเป็นคนจ่ายเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกร โดยทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะคะ เขาจะส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรทั้งหมดเป็นรอบๆๆไป ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะคะ ส่งมาแต่ละล็อตวันละ1ล้านราย แล้วก็ธกส.ก็จะเป็นการโอน ก่อนโอนเขาจะมีการประกาศรายชื่อให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนหรือว่าธกส.นะคะ หน้าธกส.ให้ได้รับทราบว่าใครจะได้รับรอบที่เท่าไหร่กัน แล้วก็ในส่วนของการโอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรก็ภายใน3วันหากได้รับข้อมูล ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงพาณิชย์ และก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสื่อต่างๆนะคะ ที่นำข้อมูลข่าวสารมาให้รับทราบสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ